สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แก่งบางระจันนะคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง อ่า ที่อยู่ในเขตอุทยาน แห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ก็อยู่ห่างจาก อุทยานประมาณ สี่ กิโลนะคะ อยู่นี่ก็จะเป็นลำธารมีโขดหิน มีน้ำ
อืม
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มี อ่า ให้บริการล่องเรือด้วยนะคะ คิดค่าบริการท่านละ สองร้อย บาทค่ะ
นั่งเรือไปทำไมครับ
จะอ่า จะนั่งเรือไปชมผีเสื้อ เห็นเจ้าหน้าที่บอกแบบนั้น เราก็อยากไปนะคะ แต่ว่า เรารอ รอเพื่อนก่อน เผื่อมีเพื่อนมาจะได้ไปเป็นเพื่อนกันหลายๆคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆแก่งบางระจันนะคะ ไปกันเลย ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ เรือที่ อ่า เจ้าหน้าที่จะพาล่องไป ฝั่งนู้นค่ะ ก็เท่าที่ดูน่าจะเลยโคคุ้งน้ำตรงนี้ไป
ลำธารหินที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ก็จะมี เป็นแอ่ง พักน้ำนะครับ แล้วก็ล้นออกไปนะครับ สำหรับจุดบริการนักท่องเที่ยวก็อยู่ไม่ไกลจากโขดหินนะครับ ก็อยู่ตรงโน้นนะครับ บนเนินนะ นี่ก็เป็นจุดลงเรือ สำหรับเรือนำเที่ยวนะ ก็สภาพเรือก็ยังใหม่ ปลอดภัยแน่นอน มีเสื้อชูชีพนะ
มีเสื้อชูชีพ